อันฮะดีสุซาบิอุวัสลาซูนฮะดีที่สามสิบเจ็ด อานิบนีอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมารายงานจากอิบนีอับบาสคืออับดุลลอฮ์ชื่อ อิบนีอับบาสอิบนีอับบาสนั่นชื่อว่าอับดุลลอฮ์ อารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาจากท่านรอซูล แกเอามาจากท่านคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟีมายารวีฮีในสิ่งที่นบีนะเอามาเล่าให้ฟัง ฟีมาในสิ่งยารวีฮีนบีเอามาเล่า เอามาเล่าให้กับอับดุลลอฮ์นี่นะได้ฟัง อัลร็อบบีเรื่องเอามาจากอัลลอฮ์ คือฮะดีษนี้นบีเอาคำของอัลลอฮ์มาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้กับอิบนีอับบาสนี่อับดุลลอฮ์นี่ฟัง ก็เรียกว่าฮะดีษกุดซีปะนี้ อ่า อัลร็อบบีตะบารอกะวะตะอาลา อัลลอฮ์ผู้จำเริญตะบารอก อัลลอฮ์ผู้มหาจำเริญและอัลลอฮ์ผู้สูงส่ง กอลาอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะกะตะบันฮะซะนาติ กอลานี่กอลันนบีนบีได้พูดว่าเพื่อ อินนัลลอฮะบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้น กะตะบันฮะซะนาติอัลลอฮ์บันทึกเรื่องความดี วะซัยยิอาติและอัลลอฮ์บันทึกเรื่องความชั่ว อัลลอฮ์จะบันทึกความดีของมนุษย์และความชั่วของมนุษย์ ซุมมาหลังจากบันทึกแล้วบายานาซาลิกาอัลลอฮ์ อธิบายให้ฟัง อัลลอฮ์จะอธิบายให้ฟังเรื่องคำบันทึกความดีและความชั่ว อัลลอฮ์ว่าเพื่อฟะมันฮัมมาบิฮัสนาติน ผู้หนึ่งพอได้นึกที่ทำความดี อัลลอฮ์บอกว่าผู้หนึ่งพอได้นึกที่ทำความดี เช่นนึกที่ซอดากะ หรือว่านึกที่ทำมายัง หรือนึกที่ทำมายังดูฮานึกที่ทำมายังตะฮัจญุด หรือนึกที่ซอดากะบริจาคทรัพย์ ต้องการที่นึกทำนึกที่ทำความดี ฟะลัมยะมันฮานึกหรอกแต่หาได้ทำไม่ เกิดอุบัติเหตุต่างๆไม่ได้ทำ แต่ว่านึกอยากที่ทำแต่ไม่ได้ทำฮ่ากาตาบะฮัลลอฮุอันอินดะฮู อัลลอฮ์จะบันทึกในความดีอันนั้น กาตาบะฮาแล้วอัลลอฮ์บันทึกแล้วให้บุญแล้ว เรานึกที่ทำแต่ไม่ได้ทำอัลลอฮ์เขียนบุญให้แล้ว อินดะฮูนะอัลลอฮ์นั้นฮัสนะตันได้หนึ่งบุญ กามิลาตันที่สมบูรณ์ ได้หนึ่งบุญที่สมบูรณ์แต่บุญที่ว่าขาดขาดได้หนึ่งบุญที่สมบูรณ์ นึกที่ทำแต่ไม่ได้ทำได้บุญแล้วหนึ่งบุญแล้ว กามิลาตันด้วยล่ะดูหนึ่งบุญที่สมบูรณ์แล้ว ว่าอินฮัมมาบิฮาและถ้าหากเรานึกลาว บิฮาบิฮาซะนะ นึกว่าจะทำความดีนึกจะทำบุญสักอย่าง ฟาอามิลาและได้ทำแบบว่านึกกิสดากะและก็ได้สดากะ หรือว่านึกกิทำมายังตะฮัจญุดได้มายัง เนียดไว้แล้วนอนตั้งเดียวยกขึ้นมายังตะฮัจญุดได้ยกขึ้นทำจริง ได้ทำจริง กาตาบะฮัลลอฮุอินดะฮูอัชรอฮะซะนาติ อัลลอฮ์จะเขียนบุญให้กับมัน อัลลอฮ์จะบันทึกบุญให้กับมันคนนั้นนั้น อินดะฮูนะพระองค์อัลลอฮ์นั้นอัชรอฮะซะนาติ ทำไปบุญหนึ่งได้สิบบุญ ได้สิบบุญ แน่นอนนะอัลลอฮ์เขียนให้ เพิ่มเติมให้ ถ้าเราทำบุญแล้วนึกว่าจะทำบุญแล้วได้ทำนะ อัลลอฮ์เขียนให้สิบบุญ ทำไปบาทหนึ่งเท่ากับเป็นเหมือนกับเพิ่มเติมคือเป็นสิบบาทมัน อิลาซับอิมาอายะอิลาซับอิมีอาติเบียฟิน กระทั่งถึงเจ็ดร้อยเท่า บางทีเกินขึ้นไป มันอย่างน้อยนั้นสิบบุญนั้นแน่นอนแล้วแต่บางทีถ้าเรามีอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจมากๆอัลลอฮ์จะทำให้ถึงอัลลอฮ์จะบันทึกให้โดยถึงเจ็ดร้อยบุญ เจ็ดร้อยพระเท้า เจ็ดร้อยการเพิ่มเติมเจ็ดร้อยเท่า อิลาอัดอาฟินกะซีรอติน ยังเกินไปมากๆเลย อิลาอัดอาฟินนี่ยังเกินกว่านั้นเลยยังเกินมาเจ็ดร้อยเท่าเลย กะซีรอตินที่มากมายนะถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ ใจจริงๆอย่างน้อยนะสิบบุญ ได้สิบเท่า และก็เกินไปบางทีถึงเจ็ดร้อยเท่าบางทีเกินไปกว่านั้นเลยมักสุญญา ว่าอินฮัมมาบิซัยยะตินถ้าเรานึกที่ทำบาปแล้ว นึกว่ากูจะซื้อบื้อ หรือกูจะไปเล่นไพ่ กูจะกินเหล้า สักเดียวนี้นึกว่าจะทำบาป พระลำยะมันหาแต่ไม่ทำนึกที่ทำแต่ผลสุดท้ายไม่ทำเราไม่ทำนึกว่าจะทำแต่ผลสุดท้ายเราไม่ทำแล้ว กาตาบะฮัลลออินดาวฮะซะนะตาอัลลอฮ์จะเขียนบุญให้หนึ่งบุญแล้ว นึกที่ทำบาปแต่ไม่ทำ อัลลอฮ์จะเขียนบุญให้หนึ่งบุญ กามิลาตัน ที่สมบูรณ์เลยเหมือนกัน หนึ่งบุญที่สมบูรณ์ วะอินฮัมมาบิฮาฟะอามิลาถ้าเรา นึกที่ทำบาปแต่ก็ทำเรานึกว่าที่ทำบาปแต่ก็เราทำบาปนั้น กาตาบะฮัลลอฮุซัยยะตันวาฮิดะตัน อัลลอฮ์จะเขียนบาปให้กับมันหนึ่งบาปดอก เขียนได้ให้บาปเดียว เรานึกบาปที่ทำบาปในการเราทำบาปนึกที่ทำบาปและก็ได้ทำอัลลอฮ์เขียนบาปให้หนึ่งบาป แต่ถ้าเรานึกที่ทำบุญได้ได้ทำอัลลอฮ์เขียนให้สิบบุญดู เพิ่ม เราว่าอุนบุคอรีวะมุสลิมได้บันทึก ฮะดีษนี้โดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ฟีซอฮี ฟีซอฮีไฮฮิมา บันทึกไว้ในกิตาบซอฮีห์ทั้งสอง ซอฮีบุคอรีและซอฮีมุสลิมบิฮาซิลฮูรูฟีบันทึกด้วยสำนวน อักษร สำนวนอักษรดังกล่าว เป็นตัวอักษรนี้สำนวนอักษรนี้ maksudnya ฟังสูตร จงพิจารณาและทานทั้งหลาย นี่คำพูดของใครอันนี้ไม่ใช่คำพูดนบีแหละนี่คำพูดของตุเชค อิหม่ามนาวาวีเนี่ย แกว่าฟังสูตรจงพิจารณา ยาอาคีอูพี่น้องของกา โอพี่น้องของกา วับพกนันลอฮะอูวะอียากา อัลลอฮ์ได้ให้เตาฟิก วับพกนานี่แปลว่าอัลลอฮ์ได้เปิดหัวใจและ คำว่าเตาฟิกเนี่ยอัลลอฮ์เปิดจิตเปิดใจและ ให้กับเราและก็ให้กับท่านทั้งหลาย อัลลอฮ์ให้เตาฟิกแก่เราอัลลอฮ์ให้เตาฟิกแก่ท่านทั้งหลาย อิลาอาซีมีไปสู่ความยิ่งใหญ่ อิลาอาซีมีไปสู่ความยิ่งใหญ่ ลัตฟิลลาฮิตะอาลาความอ่อนโยนของอัลลอฮ์ ไปสู่ความยิ่งใหญ่แห่งความอ่อนโยนของอัลลอฮ์ตะอาลา บะตะอัมมันและสู่เจ้าพิเคราะห์ให้ดี ตะอัมมันนี่พิเคราะห์กันให้ดี ฮาซินอันฟาดคำพูดนี้ ลาไฟนี้ ลาไฟสำนวน ฮะดิษนบีที่บอกมานี้ ว่าเกาลูและคำพูดของ ท่านนบี แกอัลลอฮ์ว่าอินดาฮู อินดาฮู อัลลอฮ์จะบันทึกอินดาฮูณพระองค์นั้น ในคำพูดในฮะดีษที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าในฮะดีษนี้ว่าอินดาฮู ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นบันทึกว่าอินดาฮูณพระองค์นั้น คำว่าอินดาฮูตัวนี้อัลลอฮ์บันทึกณพระองค์นั้น อิชารอตุนเป็นคำ ชี้แนะ คำว่าอินดาฮูณพระองค์ตัวนี้ชี้แนะให้เราว่า ชี้แนะให้เราได้ทราบว่า อิลันยะตินาอิบิฮาให้เราจริงจังกับมัน ชี้แนะให้เรานะให้จริงจังกับมันโดยการทำความดี เพราะว่าเราทำความดีไปหนึ่งความดีอัลลอฮ์จะบันทึกณพระองค์ ถึงสิบความดี เพราะฉะนั้นให้เราจริงจังกับการทำความดี ว่าเขารู้และมีคำพูดของอัลลอฮ์กามิลาตัน อ่าเรียกว่ากามิลาตัน อัลลอฮ์บันทึกความดีให้สมบูรณ์ อัลลอฮ์จะบันทึก ผู้หนึ่งผู้ใดอยากที่ทำความดีแต่ก็ไม่ได้ทำ อัลลอฮ์เขียนให้แล้ว เขียนความบุญให้หนึ่งบุญที่สมบูรณ์ ทีนี้คำว่าสมบูรณ์ตัวนี้กามิลาตันนี่ ลิตะกิจ
เลยเอากลับมา
ลิตะกิจเพื่อให้กระจับส่วนใดส่วนใด
เอาช่วยค่ะ
ลิตะกิจคำพูดว่าให้
อะไรตายช่วย
กามิลาตันหนึ่งบุญที่สมบูรณ์ คำว่าสมบูรณ์ตัวนี้เพื่อตะกิจให้กระจับ
พากันไปช่วย
ที่ไหน
ให้กระจับคำพูด
ไปเรียนไปที่นาตา
บะชิดดะตินเอียจีนาอิบิฮาและให้
ผู้ไว้เรเกตา
ให้ จริงจัง อย่างแรง เนี่ยจีน่านี่ให้เราจริงจังอย่างแรง กับเรื่องการทำบุญนี้ให้จริงจังอย่างแรง ชิดดานี่ให้แรงเนี่ยจีน่าให้จริงจังอย่างแรง บิฮาโดยการทำบุญ ว่ากอลาและท่านได้พูดเอาไว้แล้ว ในฮะดีษแก่พ้นมาแล้วนี้ นี่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า ฟิไซยฮะดีษนี้ฮะดีษกุซีนี่ ฟิไซยอาตีอัลลอฮ์พูดเกี่ยวในเรื่องความบาป
อืม
อัลลอตีฮัมมาบิฮาเรานึกที่ทำบาป ซุมมาตารอกานึกที่ทำแต่ไม่ทำฮัมมาบิฮานึกที่ทำบาป ฮ่าฮ่ากุมมาดิไซยะซุมมาตารอกานึกที่ทำแต่ผลสุดท้ายทอดทิ้งไม่ทำกาตาบานเราอัลลอฮ์จะบันทึกให้กับมันแล้วอินดะฮูนะอัลลอฮ์นั้น ฮาซานะตันกามิลาตัน ได้บุญหนึ่งบุญที่สมบูรณ์ เรานึกที่ทำบาปแต่ไม่ทำบาปอัลลอฮ์เขียนบุญให้หนึ่งบุญ ที่สมบูรณ์ ฟะอักกะดะฮะบิกามิลาอัลลอฮ์ได้ตะกีดเอาไว้ อัลลอฮ์ได้กำชับโดยคำว่าบุญที่สมบูรณ์ บิกามิละนี่บุญที่สมบูรณ์อัลลอฮ์คำว่าให้บุญที่สมบูรณ์ อินอามิลาฮา ถ้าเราปฏิบัตินึกที่ทำบาปและเราทำ กาตาบะฮะไซยอาตันวาฮิดาตัน อัลลอฮ์จะให้ชั่วให้บาปหนึ่งบาป เรานึกที่ทำบาปและเราทำอัลลอฮ์ให้บาปหนึ่งบาป ถ้าเรานึกที่ทำบาปแต่ไม่ทำอัลลอฮ์ให้บุญหนึ่งบุญแล้ว ไม่ใช่ทำ นึกมาจีเล่นปอกูนี่วันจินนี่สักเดียวกูจะไปเล่นปอเดี๋ยวไม่ไปเสีย อัลลอฮ์ให้บุญหนึ่งบุญแต่ถ้าไปอ่ะก็อัลลอฮ์เขียนบาปให้หนึ่งบาป แสดงว่าอัลลอฮ์ให้ความเมตตาอย่างแรงกับมนุษย์นะ ถ้าเราทำบุญเราไปนึกกี่ทำบุญเราไปทำอัลลอฮ์ให้ถึงสิบบุญ นึกกี่ทำบุญแต่ไม่ทำได้ได้บุญหนึ่งบุญ นึกกี่ทำบาปแต่ไม่ทำก็ยังได้บุญหนึ่งบุญ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ ถ้าเรานึกที่ทำบาปเลยไปทำ อัลลอฮ์เขียนบาปให้หนึ่งบาป วาฮิดะหนึ่งบาป ฟะอักกะดาบินตักลีละฮะ อัลลอฮ์จะให้กำชับโดยว่าน้อย ให้น้อยแรง เราไปทำบาปอัลลอฮ์ให้บาปหนึ่งบาปให้น้อย ให้หนึ่งบาป อักกะดาอัลลอฮ์ตะกีดให้ความกระชับ ตักลีละฮะให้ความน้อย ให้ความน้อยด้วยคำพูดว่าบิวาฮิดะ ด้วยคำแรงของแกว่าบิวาฮิดะให้ให้หนึ่งบาป บาลัมยูอักกิดะแต่อัลลอฮ์ไม่ให้ความตะกีดบิกามิละ ไม่ให้การกระชับด้วยคำว่ากามิละ ถ้าบุญนู้อัลลอฮ์ใส่ว่ากามิละบุญที่สมบูรณ์แต่พอมาบาปนี้วาฮิดะ บาปหนึ่งบาปถ้าบุญนั้นหนึ่งบุญที่สมบูรณ์ ตะกีดด้วยกามิละ แต่พอมาเรื่องบาปอัลลอฮ์ตะกีดเหมือนกันแต่ตะกีดด้วยคำวาฮิดะ วะลิลลาฮิลฮัมดุวินมันมินนาให้กับอัลลอฮ์นั่นแหละ การสรรเสริญทั้งหลาย วันมินนาตู และความ เนียมัด ความเนียมัดต่างๆอยู่ที่อัลลอฮ์การสรรเสริญและ และ การเนียมัดที่อัลลอฮ์จะให้กับเราอยู่แก่ๆทั้งสิ้น ซุบฮานะฮูมหาบริสุทธิ์ในพระองค์นั้น ลานุซีสนะอันอะไรไม่สิ้นสุด การสรรเสริญบุญอัลลอฮ์นั้น ลานุซีคือไม่มีความสิ้นสุดไม่มี ไม่มีการสิ้นสุดในการที่เราจะสรรเสริญบุญอัลลอฮ์นั้น วะบิลลาฮิตตอฟีกและด้วยอัลลอฮ์นั้นการเปิดจิตใจให้กับเรา อยู่ที่แกอยู่ที่อัลลอฮ์